ดาวเคราะห์ลอยอิสระกลืนกินสิ่งล้อมรอบ หกพัน ล้านตันวินาที ความลับของดาวเคราะห์ที่ไม่มีดาวฤกษ์แม่ คุณคิดว่าดาวเคราะห์ต้องอยู่รอบดาวฤกษ์เสมอใช่ไหม แต่ความจริงแล้วมีดาวเคราะห์ที่ลอยอิสระในอวกาศโดยไม่มีดาวฤกษ์แม่ควบคุมเหล่านี้เรียกว่า ดาวเคราะห์ลอยอิสระ และเมื่อเร็วๆนี้นักดาราศาสตร์ได้ค้นพบว่าดาวเคราะห์ลอยอิสระดวงหนึ่งกำลังกลืนกินสิ่งล้อมรอบตัวมันเองอย่างรวดเร็วถึง หกพัน ล้านตันวินาที ดาวเคราะห์ลอยอิสระดวงนี้ที่มีชื่อว่า Cha หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดหกสองหก อยู่ห่างจากโลกประมาณ หกร้อยยี่สิบ ปีแสงมีขนาดใหญ่กว่าดาวพฤหัสบดี ห้าถึงสิบ เท่าและกำลังขยายเติบโตอย่างรวดเร็วโดยกลืนกินก๊าซและฝุ่นที่อยู่รอบตัวมันเองการค้นพบนี้เป็นเรื่องน่าตื่นเต้นมากเนื่องจากมันช่วยให้เราเข้าใจเกี่ยวกับการกำเนิดและวิวัฒนาการของดาวเคราะห์ลอยอิสระได้มากขึ้น แต่ที่น่าสนใจคือดาวเคราะห์ดวงนี้กลืนกินสิ่งล้อมรอบตัวมันเองไปอย่างรวดเร็วมากๆที่สุดในโลกของดาวเคราะห์ที่เคยสังเกตเห็นมาแล้วนักวิจัยพบว่า Cha หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดหกสองหก กำลังสะสมสารเร็วขึ้นถึง แปด เท่าเมื่อเทียบกับเมื่อไม่กี่เดือนก่อนพื้นผิวของดาวเคราะห์รวมถึงก๊าซและฝุ่นโดยรอบก็ร้อนขึ้นและสว่างขึ้นเช่นกันนอกจากนี้ยังพบเห็นจันทร์รอบดาวเคราะห์เป็นไอน้ำที่ไม่เคยพบเห็นในการสังเกตการณ์ก่อนหน้านี้ แล้วทำไมดาวเคราะห์ดวงนี้จึงกลืนกินสิ่งล้อมรอบตัวมันเองอย่างรวดเร็วเช่นนี้มันเกิดจากอะไร นักวิจัยยังไม่แน่ใจแต่มีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือข้อมูลจากปี สองพันสิบหก บ่งชี้ว่า Cha หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดหกสองหก ดูดกลืนพลังงานจากดวงอาทิตย์เป็นประจำซึ่งอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้มันเติบโตอย่างรวดเร็ว และนี่คือส่วนที่น่าทึ่งที่สุดระยะเวลาตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมดาวเคราะห์ดวงนี้ดูเหมือนกำลังขยายเติบโตแบบก้าวกระโดงซึ่งเป็นสิ่งที่เคยพบเห็นเฉพาะในดาวฤกษ์อายุน้อยเท่านั้นซึ่งบ่งชี้ว่า Cha หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดหกสองหก อาจมีกำเนิดคล้ายกับดาวฤกษ์ คุณคิดว่าดาวเคราะห์ลอยอิสระเหล่านี้มีชีวิตอยู่บ้างไหมนักวิจัยยังไม่แน่ใจแต่การค้นพบนี้เปิดโอกาสให้เราได้ศึกษาเกี่ยวกับโลกใหม่ๆในอวกาศที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนอันเมนรอส อาบัตนักดาราศาสตร์จากหอดูดาวปาแลโมในอิตาลีจะพยายามเจาะลึกดาวเคราะห์เดี่ยวดวงนี้อีกครั้งในปลายปีนี้เพื่อหาคำตอบสำหรับคำถามเหล่านี้ คุณสนใจในดาวเคราะห์ลอยอิสระเหล่านี้ไหมคุณคิดว่ามันอาจมีชีวิตอยู่บ้างไหมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เถอะ